สวัสดีครับชาวไร่ข้าวโพดเนาะพี่น้องมื้อนี้ออกมาเบิ่งข้าวโพด หยอดได้อาทิตย์หนึงแล้วนะ พอดีนะครับมื้อนี้ฝนบ่ตก ถือโอกาสนะครับ ออกมาเบิ่งไร่เบิ่งนาเนาะพี่น้อง เบิ่งไร่ข้าวโพด1 อาทิตย์แล้วมาเบิ่งมันเป็นจังใด ได้ถือโอกาสนะครับมาหานะครับ ต้นอีหลอกพี่น้องไปแกง ได้อีหลอกไปแกงนะครับผมพาไปเบิ่งนะครับ อยู่น้ำไห้น้ำนานี่แหละ นี่ครับมื้อนี้ก็วันหยุดเนาะพี่น้องมาเบิ่งข้าวโพดนะครับ เป็นแถวนะครับต้นน้อยๆก็ได้อาทิตย์หนึง พอดี ก็เกิดบ่ค่อยดีปานใดนะครับ เกิดห่างๆนะครับ เป็นน้ำเครื่องหยอดหรือว่าเป็นน้ำ ดินหรือพันธุ์ก็บ่จักนะครับ แต่ว่าพันธุ์นี่เขาว่าเขาเคลือบนะครับพี่น้องเขาเคลือบยาหนอนมานะครับ เพราะว่าป้องกันได้ 20 วันนะท่าน เป็นเม็ดสีฟ้านะครับ ปกติจะเป็นเม็ดสีแดงๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ อันนี้มันผสมนะครับผสมมันก็เกิดนะครับ ก็เกิดห่างๆครับพี่น้อง โอ้ผมได้ต้นนี้ลอกแล้วป่ะนี่ ต้นนี้ลอกกันเด้อเอาไปแกงนะครับโอ้ใส่ปลาทูแซ่บหลาย ต้นน้อยๆก็เอาครับ นี่ไว้เป็นกินนี่ครับ ใจพ่อแกงแล้ว นะ ก็ออกมาเบิง นะพี่น้องมาเบิง เป็นจังไดนะครับ มีหนอนเข่าบ่นะครับ ก็ต้องหมั่นดูแลเนี่ยนะครับข้าวโพด ซุมื้อนี้นะครับ มีโรคมีภัยหลายนะครับ สำคัญกับหนอนกระทู้แล้วครับเนาะ ก็ซื้อยุงซื้อยาไว้ทาแล้วนะครับ ก็มารอมาเบิ่งนะครับเนี่ยว่ามันจะเข้าบ่หนอนนะ แต่ที่สังเกตเห็นนะครับ มันก็บ่เห็น บ่มีเข้าเนาะ บ่มีหนอน เข้านะครับ ก็ เพิ่นว่านะครับทางร้านเขาว่า น่าจะ ป้องกันได้อยู่นะครับ20 วัน หลังจากนั้น20 วันนี้ผมจะมาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่ามันจะ นั่นบ่ แต่ว่าบ่น่าถึง20 มื้อดอกผมก็จะมาฉีดรัดไว้นะครับ ป้องกันนะครับ ไว้แต่เนิ่นๆนะครับอย่าให้มันได้เข้าหลายถ้าเข้าหลายนะครับ เอาบ่อยู่ครับ เราข้าวโพดเฮาต้นน้อยแบบนี้ก็ จะเฮ็ดให้ข้าวโพดเฮาบ้านเฮาก็เรียกว่ามันบาดซบนะครับ มันจะกินยอดกินหยังขาด จะโตบ่เต็มไผบ่เต็มไว้เนาะ โอ้ผมเห็นอีกแล้วคุณครับ ต้นอีหลอกพี่น้อง อีหลอกอีบุกคือกันบ่ผมก็บ่ฮู้คือกันนะ แต่บ้านผมเอิ้นอีหลอกนะครับนี่ แกง อื้ออื้อ ไปครับก็ ถือโอกาสนะครับรีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับมีทั้งข้าวมีทั้งข้าวโพดมีทั้งมันนะครับบ่าวกอล์ฟเฮ็ดนะ เฮ็ด เกษตร ก็อยู่บ้านก็จะมีสวนนะครับเล็กๆน้อยๆปลูกไป พอได้อยู่ได้กินนะครับ เมื่อใดผมฉีดยานะครับผมจะมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวโพด นี่อาทิตย์หนึ่งนะครับ หยอดไว้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็เกิดประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกอยู่แปลงผู้ติดถนนครับมันหยอดบ่ได้เนาะพี่น้องมันเหนียว เพราะว่าฝนตกนะครับฝนชัยภูมิตกดีหลาย ไปพี่น้องครับ ผมจะเข้าบ้านก่อนเนาะ มาเบิ่งแล้วเบิ่งไฮ่เบิ่งนาแล้วก็จะเข้าบ้านแล้ววันนี้ครับ ค่ำแล้วไปแกงอีหลอกใส่ปลาทูพี่น้อง แซ่บเด้อ ดีครับ